เอาไปเอาค่ะ
ครับ
fan meet ก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
อ่าจะมี fan meet ครั้งแรกละเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เนี่ยอีกสองวันขายบัตรแล้วนี่วันที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับนี่ตุลาใช่ไหมครับ
อืมใช่
โอเคยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับเวลาสิบโมงเช้านะครับ
ใช่เออดูแล้วละ
สามารถซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็เอาจริงๆ ตื่นเต้นมาก แล้วก็พอเราเห็นสคริปต์อะเราตกใจมากเลยว่าเอ้ยมันอภินิหารจริงๆอะเราจะทำได้หรือเปล่า
อ่า
คือแบบว่าตามธีมเลยอภินิหารครับผม
คือสคริปต์มันยากยากขนาดนั้นเลยเหรออัพ
ไม่อะมันมีความอภินิหารซ่อนอยู่
อ่าฮะ
ในในในสคริปต์แล้วกันเอาเอาไป
อ่า
ไม่ไม่อยากหลุดใช่ไหมไม่อยากหลุด spoil ใช่ไหม
เราต้องเตรียมตัวยังไงอัพถ้าอย่างนั้นน่ะมันต้อง
อะไรนะครับ
costume ที่โปรโมทคนแบบฮือฮา
costume นี่ต้องขอบคุณขอบคุณทีมมากๆครับขอบคุณทีมมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าจากคอนเซปต์เลยอ่ะ
อืม
กว่าจะมาเป็น final ก่อนที่จะถ่ายตัว เค วี หรือว่าถ่ายตัวภาพโปรโมทที่ได้เห็นกันไปก็โหผ่านมาหลายขั้นตอนมากๆจริงๆครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นเป็นทางคอนเซปต์นี้อะครับ
อ่า ใส่ความเป็นตัวอัพไปขนาดไหนกับสำหรับ
คิดนานไหม
fan meet ครั้งนี้
ความจริงก็คิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าเนื่องจากเราเราได้ชื่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรามี way ในการเรามี way ในการไปที่เรามี way ในการทำงานที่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  align กันละกันแบบว่า align กับทีมงานทุกคนทุกคนมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงๆความเป็นตัวเองเนี่ยไม่เคยผมว่าไม่เคยหายไปในในทุกการทำงานที่เราทำเนาะไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในใน position ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเอง หรือว่าจะจะจะเป็น position อื่นๆก็ตามเออผมผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วครับผมก็คือความเต็มที่
เอ แสดงแสดงว่าใน
ความ
fan meeting ครั้งนี้เรามีส่วน create ค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ครับผมก็เอาจริงๆแทบทุกงานที่ผ่านมาเลยครับผมเราก็อยู่ในแทบทุก process เลยเพราะว่า
อืม
อาถามพูดจริงๆตอนนี้เราก็เราก็อยากจะลองทำให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอจริงๆเออยี่สิบสี่
เออ
ชั่วโมงไม่พอจริงๆก็
เราอยากได้เวลาเพิ่มเหรอครับ
ใช่อยากให้วันหนึ่งมันมีสักเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
หมายถึงว่าเราก็เราก็มีพี่จัสตินเนาะที่ที่คอยอยู่เคียงข้างเราเป็นผู้จัดการของเราที่ที่เขาก็คอยดูแล
เออที่
แล้วก็นอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังคอยดูแลตัวบริษัทด้วย
อืม
อัพอยากได้เวลาเพิ่มอัพไม่เหนื่อยหรอครับ ในการในงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออการทำงาน มัน overload เกินไปไหมอัพกับการใช้ชีวิต
ผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่พอ
โอ้เลิศว่ะ
ผมว่ามันไม่พอหมายถึงว่าหมายถึงว่า
เลิศว่ะ
มันมีหลายอย่างที่เราอยากทำมากๆ แต่ว่า
เราอยากนอน
เฮ้ยมันเที่ยงคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงแล้วว่าไปกองนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
เออ active ตลอด
เออมันมันรู้สึกว่ามันไม่พอจริงๆครับผม
มันจะมีเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหมครับอัพกังวลไหม
หลายคนมันโหมงานเกินไปเลย
ก็ไม่แน่นะ
เออ
<laughs> ก็ไม่แน่แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดครับผม
อืมเอาพี่ขอถามถึงย้อนกลับไปถึง
เขาจะ
fan meeting เรา วางไว้กี่ที่กี่กี่คนอะไรอย่างเงี้ย
fan meeting เนี่ย
เราวางไว้เท่าไหร่
วางไว้ยังไงกี่คน
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
บัตรจำนวนบัตร
แบบ
เฮ้ย
ที่ที่ที่จะ
คนแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเนี้ยที่ที่จะเปิดขายบัตร
เฮ้ย ก็ ความจริงแล้วอ่ะไม่ตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าผมต้อง expect ว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่
อ๋อเออ
ขอแค่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านสคริปต์มามัน <laughs> มันสนุกจริงๆอ่ะ
เออ
มันสนุกจริง ๆ แล้วก็ถ้ามาให้กำลังใจกันได้เยอะๆก็อยากให้มากันเยอะๆครับผม
อันนี้รอบเดียวใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันเยอะก็เพิ่มรอบไปเลย
อันนี้จะเป็นรอบเดียว
ก็ไม่แน
เ
เอ
่
คาด
อ
ออ
หวังไหมวันเปิดขายบัตรจะหมดภายในกี่
จะโซ
ภายในกี่
นาทีเออ
เอา
วินาทีกี่นาทีอะไรเงี้ย
ความจริงก็ความจริงถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วแหละครับทุกคนไม่ว่าทำไม่ว่าทำเรื่องอะไรเนาะทุกคนก็มีความคาดหวังตัวเองเนาะแต่ว่าเราก็รอดูครับผมรอดูว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พยายามคือเรามีหน้าที่ในการที่เราเต็มที่กับงานที่เราทำเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องเต็มที่กับการซ้อม
อืม
เราต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อให้วันงานอ่ะมันออกมาได้ perfect ในหัวเราที่สุดอะ perfect ตามในหัวเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็
เราเรากังเรา
ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอต้องรอครับสุดท้ายเราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดี
เรามีกังวลในส่วนไหนที่สุดแบบว่าณคอนเสิร์ตงานเนี้ย
แฟน
กังวลส่วนไหนอะครับ ทุกส่วนเลย <laughs> ทุกส่วนจริงๆไหมคือความที่เราเนี่ยได้ได้เห็นเบื้องหลังตลอดทุกการทำงานเลยอะเราก็รู้ว่า เออมันมีปัญหาอะไรบ้าง มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ความจริงแล้ว ก็แทบแทบทุกส่วนทุกส่วนเลยครับผม
หลายคนอาจจะลุ้นกับ guest
อะไรนะครับ
guest รับเชิญแขกรับเชิญ
เออคนลุ้นมากว่า
เกสไงว่า
ลุ้นมาก
guest ของเราจะมี
จะมีไหม
เออ
เซอร์ไพรส์ยังไง
ลุ้นต่อไปครับ
อ่าแต่มี
อ๋อ อันนี้คือมี
<laughs>
แบบจะ
ไหมมีไหมเกส
ต้องลุ้นต่อ
มีเซอร์ไพรส์
รับเชิญ
ไปต้องลุ้นต่อไป
แค่จะเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม ต้องลุ้นกันต่อไปครับผม
เออ
พี่ขอถามแทนแฟนๆคู่จิ้นของเราจะ comeback กลับมาร่วมเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ยมีมั้งไหม
เออ
อะไรสิ
เออ
ก็
อ่า
ไม่แน่
ก็ต้องรอดูครับ ต้องรอดูรอดูครับ
<laughs> อืมครับครับขอ
มันชีวิต
อาจจะเอาแฟนต่อ
อันหมายถึงว่ามันเติมเต็มความฝันหรือว่าชีวิตเรา complete ไหมพอมาถึงจุดนี้แล้วที่แบบว่า
เหลือ
เออเต้นเออ
คือเติมเต็มความฝันไหมผมเชื่อว่ามันเติมเต็มความฝันแหละแต่ถามว่า complete ไหมอ่ะผมว่าไม่ complete ยังไม่ complete เรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา
อืม
complete อ่ะเราจะหยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
คือคือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา complete แล้วตรงนี้อ่ะก็แปลว่าเรา โอเคแล้วอ่ะกับสิ่งที่เป็นอยู่ get ปะเราจะไม่ได้มีโอกาสก้าวไปข้างหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการที่เราไม่ complete อยู่ตลอดเวลามันคือมันคือความสนุกของการของการได้ทำงานตรงเนี้ยว่าเฮ้ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำมีอีกหลายบทบาทที่อาจจะยากกว่านี้ก็ได้ อาจจะแบบว่าท้าทายกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราได้ก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันคือมันคือความสนุกที่เราได้ทำงานตรงนี้
ครับ
รวมถึงพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่คอยเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกับเราด้วย
เอออาทำงานเยอะขนาดนี้แบบคือแบบอยากขอเวลาเพิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรยังไงครับหรือว่าอยาก
เออ make money make
ผม
คือเราร้อนแล้ว
money
ผมรู้สึกว่าทุกงานที่ทำอะครับ
พูดพูดพูดง่ายๆคือแบบเราร้อนกันหรือเปล่า
ทุกงานที่ทำอะครับ คือจะพูดคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกงานที่ทำอะเราพยายามเต็มที่กับมันให้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือผมเป็นคน
อืม
detail ผมเป็นคน detail ค่อนข้างมากแล้วแล้วเวลาการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละอันเพราะว่า
อืม เออ
อย่างที่เคยเคยเป็นมาทั้งหมดตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะเต็มที่กับมันเสมอ
เออเออเออ
คือคือถ้ามีร้อยเราให้ร้อยทันทีเราเราไม่เราไม่เราไม่กักอะว่าเฮ้ยงานนี้มันแบบเล็กๆหน่อยก็แบบเอออาจจะแบบสักยี่สิบ
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่มีทุกงานคืองานใหญ่สำหรับเราหมดเลย ทุกงานคืองานที่สำคัญสำหรับเราหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เราทำทุกงานให้เต็มที่อ่ะมันก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่า
เออ
เมื่อไม่มีเวลาเข้ามา มันถูกจำกัดด้วยเวลาแปลว่าเราก็ต้องทำให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด
เออ แล้วเรามีเวลาใช้เงินไหมครับ
อะไรนะครับ
เรามีเวลาใช้เงินไหมครับเพราะเราเก็บเงินขนาดนี้
<laughs> ก็ทำงานก่อนแล้วกันครับทำงานก่อนครับ
เออคือเราอยากซื้อหรือตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไว้กับตัวเองหรือเปล่าเราเลยถึงแบบทำงานหนัก
เป้าหมายอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงความจริงเป้าหมายเป้าหมายเดียวในชีวิตเลยที่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเป้าหมายเดียวในชีวิตคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขแล้วก็สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้เราเราจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เราจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าขอแค่คุณพ่อคุณแม่เราได้ได้มีความสุขแล้วก็สะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ
ขนาดนี้ขอเวลาเพิ่ม สบาย ตอนนี้เขาสบายยังครับเพราะเราก็
อะไรนะครับ
เออเราก็นะ
งานแน่นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ยังทำงานอยู่เลยครับก็ยังหยุดทำงานไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อคืออยากให้ให้
เหมือนว่าเราไม่ให้เขาหยุดเราบอกเขาไม่ให้ให้หยุดให้พ่อกับแม่หยุดก่อนแล้วอัพสามารถดูแลได้แล้ว
<laughs> อะไรนะครับ ก็เขาให้คือผมมารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยากทำมีอะไรต้องทำอยู่มีอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าคุณแม่ถ้าได้ทำอะไรสักอย่างอะเราเขาเขาก็เหมือนเราอะครับที่บอกว่าเขาอันหนึ่งคือเมื่อเมื่ออายุมากขึ้นอะตามตามตามร่างกายเนาะอายุอายุมากขึ้นอะมันก็จะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าการที่เราได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมากเลยนะแล้วก็แล้วก็เคยอ่านเคยอ่านเรื่อง
ตามมาตามมาตามอายุ เออเออเออ
research อะไรพวกนี้มาด้วยก็ถ้าเราได้ใช้สมองตลอดเวลามันจะทำให้ในอนาคตหรือว่าเมื่อเราเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นอ่ะเราก็มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆน้อยลงด้วยเช่นกัน
อ๋อ แล้วเขาไม่เป็นห่วงเราเหรอเราเป็นห่วงท่าน
เขาไม่เป็นห่วงเรา
อ๋อเป็นห่วงครับ
แล้ว
ไหมอ่ะ
เป็นห่วงเลย
เขาเป็นห่วงด้วยกันเพราะ
เออเขาเป็นห่วงเรา
ครับ <laughs> เป็นห่วง
ว่าเรา
เราทำงานขนาดนี้
ครับเป็นห่วง ก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าเราทำเพื่ออะไร
อืม
เราเราเราทำเราทำเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ผมว่ามันคือความมันคือความที่เราให้กำลังใจกันและกันมากกว่า
ตารางของ
ต้องต้องพูดว่าคุณแม่ให้กำลังใจผมมากกว่า
ตารางของอาเจ็ดวันคือไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยเหรอหรือว่าทำงานอย่างเดียวเลยใน
เฮ้ยเออไม่ไม่ค่อยมีครับผมแต่
โอ้
เจ็ดวันนี้คือไม่ได้หยุดเลยเหรอ
ว่าหมายถึงว่า ไม่มีครับแต่ว่าหมายถึงว่า
เจ็ดวันยาวมาขนาดไหนแล้วทำงานยาวมาลากกระยาวมา
อะไรนะครับ โอ้เป็นปีฮะแต่ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันก็มีวันหยุดบ้างแต่ว่ามันก็จะโผล่มาแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์
เป็นปีแล้วเหรอ นิดๆหน่อย
นิดนิดหน่อย
ว่าแบบเอ้ยปุ๊บอ้าวหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่
นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
ที่เราหยุดเราก็จะได้แบบมีเวลาใช้กับครอบครัวด้วย
คืออาจจะสนุกกับช่วงอายุในการทำงานในช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมยังรับเพิ่มได้อีกไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับ
<laughs> ตอบเลยว่า
ก็คือโอโอกาสเข้ามาก็คือต้องคว้าไว้ก่อนใช่ไหม
คือโอกาสโอกาสโอกาสที่เข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสเล็กหรือใหญ่แต่ว่าเพราะว่าจังหวะที่โอกาสนั้นเข้ามาไม่มีทางรู้ได้เลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคว้าไว้หรือว่าเราลองคว้าไว้แล้วอะหนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธอยู่แล้วเนาะถ้าเราถ้าเราแบบว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเมื่อโอกาสเข้ามาอันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอันนี้คือเรียกเรียกว่าโชคดีแต่ว่าความจริงแล้วอะกว่าจะผ่านมาได้เราต้องเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเรา
ครับโอเค
ๆโอเคนะ
โอเค
ครับ
ครับผม
นะ
โอเคนะ